เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งCoinนะครับช่องครูโด่งCoinนอกจากจะเป็นช่องที่ แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์ธนบัตรนะครับก็จะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมพร้อมกับมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ เพื่อนำมาสะสมด้วยสำหรับ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถ้าเกิดใครมีนะครับแบบที่ครูโด่งต้องการนี่ครูโด่งให้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาพูดถึงปี สองพัน เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาทที่ครูโด่งยังตามหาอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มานะครับก็จะเป็นเหรียญสองบาทที่เขาเรียกว่าพระเศียรตรงใครมีเหรียญสองบาทพระเศียรตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสีเงินหรือว่าเหรียญสีทองนะครับตอนนี้คงไม่เลือกแล้วขอให้เป็นพระเศียรตรงก่อนถ้าใครมีสามารถพูดคุยติดต่อครูโด่งเข้ามาได้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เราตามหาและเราเป็นนักสะสมนะครับมีพระเศียรตรงในหลายเหรียญหลายวาระหลายอย่างมากเลยแต่ว่าเหรียญสองบาทพระเศียรตรงครูโด่งยังไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญนะครับมีเหรียญสองบาทจับแบบนี้นะครับแล้วหมุนดูเท่านี้เองถ้าเป็นด้านหัวด้านก้อยหันทิศทางเดียวกันนี่ครูโด่งรับซื้อแน่นอนก็ยังยืนยันนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ว่าก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทำความเข้าใจนิดนึงพอเพื่อนๆพี่ๆน้องอ่าบางท่านเข้ามาทักทายนะครับพอจริงๆครูโด่งก็อ่านทุกแทบจะทุก รูปภาพที่ส่งมานะครับแต่ว่าพอเป็นเหรียญที่ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อก็อาจจะตอบช้าหน่อยยังไงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับจะพยายามตอบเพื่อนๆพี่น้องให้ได้มากที่สุดอย่าลืมนะครับใครมีเหรียญพระเศียรตรงก็สามารถพูดคุยทักทายกันเข้ามาได้ ครับผมทีนี้เรามาพูดถึง เหรียญที่ครูโด่งตามหาอยู่นะครับมันไม่ใช่ครูโด่ง คนเดียวนะครับที่ตามหาครูโด่งก็เชื่อว่าถ้ามีเหรียญแบบนี้คนที่เป็นนักสะสมจริงๆหรือว่าคนที่เป็นพ่อค้าหลักๆนี่เขาก็ตามหาแน่นอนนั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้ อยสามสิบเก้า นะครับ จะถูกผลิตออกมานี่เป็นพันล้านเหรียญ แล้วถูกดีไซน์ออกมานี่มีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือเหรียญหมุนเวียนก็คืออยู่ที่ด้านซ้ายมือแล้วก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกนี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเห็นไหมครับ นี่เหรียญกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ทีนี้มีการพูดคุยกันอยู่นะครับว่าช่วงที่มีการช่วงที่มีการผลิตเหรียญนะครับ ก็มีการทำผลิตเหรียญออกมาในตามปกติ แต่ว่าค้นพบว่ามีเหรียญที่เป็น ด้านหลังฟังให้ดีนะครับ เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะของวัดนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วเป็นแบบนี้นะครับ แต่ด้านหน้าจะไม่ใช่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบที่เป็นแบบนี้ ก็คือเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเพราะว่ามีการผลิตในปีเดียวกันนะครับ ผลิตในปีเดียวกันนะครับ ที่มีการพูดคุยกัน ถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะครับครูโด่งตั้งเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลองลองดูนะครับ ลองลองดูนะครับ หรือใครมีเหรียญที่เป็นด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วด้านหลังออกมานะครับ ด้านหลังออกมาเนี่ยเป็นเหรียญปกติเนี่ย ก็ราคาเดียวกัน หรือใครที่มีด้านหลังเป็นกาญจนา แล้วด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยก็ราคาเดียวกัน เพราะว่ามีการพูดคุยว่ามีการเขาเรียกว่าอาจจะเป็นการ ใส่บล็อกหรือว่าทดลองบล็อกอะไรออกมานี่นะครับ ลองลองดูนะครับครูโด่งไม่ confirm แต่ถ้าใครมี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครูโด่งรับซื้อแน่นอน ลองลองดูนะครับ ครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีก็สามารถส่งรูปภาพ ไลน์ ไอ ดี มาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่งCoin นะครับ อย่าลืมนะครับ ลองลองดูนะครับ เผื่อเป็นโอกาสสำหรับวันนี้ฝนตกถนนลื่น โชคดีมีความสุขขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.